어, หมูกะทะอร่อย
อร่อย
어, อิ่มแฮง
เออ
뭐 뭔데?
어,
아, 배불러.
어, 배불러. 어, อิ่มแฮง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ป้านะอาทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ อันยองเซโยนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปกินหมูกระทะอยู่ที่เฮาน้องนะคะ พิเศษอย่างไรก็คือกินกับเถ้าแก่น้องด้วยนะคะ เถ้าแก่น้องพูดไทยด้วยนะคะ พูดแบบตลกแห้งค่ะพี่น้องคะมีความน่ารักมากมายกันเลยทีเดียวค่ะพี่น้องคะไปกินหมูกระทะกันเลยค่ะ
เอียงก็
ได้ยินเสียงรถเมียมาเปิดไฟแล้วปะ
สตาร์ทแก๊สสตาร์ทแก๊สแล้วหิว
มาแล้ววะ
เปิดแก๊สแล้วปะเปิด
ข้าวแล้ว
ทำนี่มา
แก๊ส
와, 이거 뭐 판타비 났잖아. 야,
เปิดนะ
그 가스 없는 거 아니야? 어, 요, 요 스텐이고.
เอาสีเงินน่ะเดี๋ยวแปะเราเบิ่งอยู่น่ะเราเบิ่งให้อยู่น่ะ
스텐. 어.
ก็เอาแบบนี้สีเงิน
สแตนสแตนเลสน่ะ
어, 스텐.
เอาพี่น้องมากินหมูกระทะนำกันครับ
นั่นชั่วทางนี้
หมูกระทะไทยนะครับผม
어.
스텐이 좋냐, 스텐이?
삼백오 밀리리터, 삼십 센티미터.
เนี่ย
요거와 사이즈 같은 거 같은데 깔깔한데?
วันนี้เฒ่าแก่
삼백오.
ตัวกระแทก
เบาแบ่งนะครับ
어.
กับสาวแนทนะครับผม
ใจดีมากๆนะคะ
ใจดีมากๆนะครับเพิ่นชวนมากินหมูกระทะครับพี่น้อง
뭐야?
หมูกระทะ
นี่
야채 좀 더 줘.
<laughs> คือ
사 장 님 바빠요.
ผัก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 
사장 님 고기 많이 올려야 돼.
โอเควัน
โอ้
사장 님하고
มา
โอ้เป็นเป็นเด้อพี่น้องเด้อ
짱이 고 기 다 먹어. 사 모님 고기 못 먹어.
뭐.
ผู้ใดอยากมา
บุญเลยเออสุกี้เลยทางนี้
นะครับ เฮานี่รับ
어? 수 키로?
รับหนึ่งคู่นะครับคู่ผัวเมียเด้อพี่
어, 오케이.
สุกี้เลย
น้องเด้อ
어.
อิหยังวะ
นี่คือบรรยากาศนะครับ
요, 요, 요건, 요건, 요건 비싸다.
บ่าวเดนะครับ มากินหมูกระทะนะครับ กับน้องนะครับน้อง
팔만 오천 원.
안 비
ว้า
แบงค์กับน้องแนทแล้วก็
싸.
หมื่น
นี่
เฒ่าแก่นะครับเฒ่าแก่
เท่าไร
มัน
ชวนมาเนาะครับผม
หมื่นห้าหมื่นเจ็ด
มันพันชนนเองแต่
ก้อยกับเดก็เลย
만 팔천 원?
มาเนาะครับผม
만 삼천 원?
삼천 원?
พันพัน
ไฟแห้งมัน
팔. 그러니까 만 팔천 원 정도 아니 면 이만 원 정도.
그 게 만, 요거는 똑같은 거 만 팔천 원 있고 스텐은
กำลังได้ที่พี่น้อง
ร่างทีพี่น้องเอ้ย
이만 이만 천 원하고 스텐은
หาบ่ได้
스텐으로
อืม
บ่ได้กินง่ายๆได้ไอ้
มันจะดีตีสแตนเลสไหม
<coughs> ไอ้อิหยังก็หมูกระทะไทยเนาะ
บ่ดีดอก
스테인리스.
แมน
스테인리스
เอ้ย
ส่วนมากสิกินแต่หมูกระทะเกาหลี
이만 천 원.
เกาหลี
<laughs> เกาหลีแท้ๆนะครับ
มันมีว่าโอซูซูวะ
นี่แหละจังเกาหลีแท้เนาะ
옥수수 안 먹어 요.
ไอ้ของของไทยนี่บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
이거 먹어 요. 옥수수 여기 다가
ต้องเฮ็ดกินเอง
เกาหลีต้องเฮ็ดกินเองครับผม
넣으면 오 남 단 그 지?
ถ้าไปกินก็อยู่ร้านก็ไกลเนาะ
ก็อันนั้น
ไก่แพงเนาะ
อืมแพง
อืม
사모님 뭐 몰라.
เฮ็ดกินเองประหยัดกว่าพี่น้องนี่นะครับ
헐. 야,
เถียงแต่กันเด้
한 국 태
꺼야, 헐 아니야,헐.
บรรยากาศอบอุ่นแรงเนาะพี่น้องครับ
헐 아니야?
ยังเกาะคน
โคน
헐.
พอ
ภาษาเกาหลีไหมคน
헐.
ฮลฮน
헐.
ยัง
ม่วนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมานะครับผม
ฮอล ฮอลนี่แปลว่าแบบอีหยังก่อน
야, 니 네 사장 님
รับเพื่อนร่วมงานหนึ่ง
อ
알 마
หนึ่งคู่นะครับ
อ่างรอลิง
헐 몰 라.
พี่น้อง
ฮอล
เดือนสิบสองนะครับผม
แปลว่าไอ้
허,
แบบพวกไร้สาระแบบ
헐. 사장님
รับคนงานสองคนเนาะพี่น้องเนาะ
โหด
ร้านร้านร้านไอ้กุ๊กจักบาทวะ
เพื่อนร่วมงานนะครับผม
아, 고기 큰 거 그거
เฒ่าแก่ใจดี
ซุปเปอร์ไทยถือกว่า
집에서 가져온 거 야?
รับประกันครับ เฒ่าแก่ใจดีมากนะครับผม
แม่นบ่
อ๋อ
어.
어.
กระทะไหม
นี่คือเพื่อนร่วมงานครับบ่าวแบงค์
มันมีอยู่บ่
นี่ซุปเปอร์ไทย
ซุปเปอร์ไทยน่ะ
มามาพี่น้องมา
กองของกองเขาอันนี้พี่ซื้อก็ไป
บ่าวแบงค์
มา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 
นี่ครับเพื่อนร่วมงาน
มาหากิน
เงิน
น้องแนทนะครับ
หาอยู่
야, 지금 온
แล้วก็
น้ำกันพี่น้องเอ้ย
센 먹 어도 돼?
แล้วก็น้องแบงค์นะครับผม
온센 먹 어?
น้องชายผมเองนะครับผม
เอ้ย
먹어? 조금 더?
전, 전골 동 고기판이 이 거다.
คุณเฒ่าแก่มัน
เฒ่าแก่มากินหมูกะทะไทยนะครับ
그 이거 이거 고...
อืม กินดูเลย
กินดูครับพี่น้อง
กินดู แต่ว่าเพิ่น
คือ
똑 같지 않을까?
ก็ซื้อให้กินออกมาเนาะ
คือทั้งหมดนี่เพิ่นซื้อนะครับผม
내가 봤을 때는 똑같 을 것 같은 데.
เพิ่นซื้อครับผมเพิ่นซื้อบ่เคยซื้อ
เพิ่นซื้อให้กินนะครับผม
อยากนี่ต้องซื้อ
จักเที่ย
전골 팬이나 그 다 똑같아.
กินเองดิ
전골
ได้บวง
그 같은데.
แล้วก็ เฮาเป็นเฮาไฮเทคนะครับผม เฮา
เดี๋ยว
야,만,
ไฮเทค
สิหากระทะ ให้ปลาเบิ่งคือบ่
만, 만 오천 원밖에 안 한다.
เฮาไฮเทคก็คือว่า
เห็นวะ
กินนี่เบิร์ดแนว
บ่ต้องก้มปวดหลังพี่น้อง
ปลาเราก็เบิ่งได้อยู่เดะล่ะ
อยู่ไสวะ
애들이 원하는 걸로 사.
야, 근데
นั่งเก็บนะครับ มันมี ราง
삼백, 삼백 밀리리터야, 삼백삼십 센티미터.
มันมีรางนะครับ
어,
เจ้า
삼십
สตรอ
เบิ่งใน
센티미터인데
เบอรี่นะ
ได้เลย
봐봐, 만 오천 원밖에 안 해.
ครับแบบ รางเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวจะเพิ่งแนมหาอยู่
그 스텐이지.
นี่สาวก้อยนะครับ
매일 찜 해놓은 게 있나 보 더만.
มาค่ะพี่น้องค่ะกิน
아예 몇 개가.
สาวก้อยวันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเนาะ
น้ำกัน อ่าท่านนะพี่น้อง
อยู่ไสวะ
เอ่อสร้างนิ่มผ้าคู่พังติ
어, 쿠팡.
어.
만 오천 원이고.
อ๋อ มาโนชนอนเหรอ
มันก็ซ้ำกันได้
응.
อัน
ล่ะเนาะ
스테인 레스.
พิอาพิซาได้ล่ะ
스 텐.
อันนี้สแตนเลส
เว้าไทยเว้าไทยครับ
ตุ๊กแท้ได้ล่ะนี่
ของเขาของไทยบ่แม่นสแตน
เว้าลาวนะครับปน
근데 요,
เลสบ่
이거 안 똑같아.
กันพี่น้อง
เออนั่นคือคือชัวร์
스테 인레 스. 사이 즈도 사이즈
สแตนเลสชัวร์
사이즈 똑 같아.
이게 요, 요 스텐
ก็นั่นล่ะดีอ่ะหมื่น
맹 보여 줘, 맹 보여 줘.
เพิ่นฟังลาวออกเด้อครับ
ห้า
ว่าแม่นที่เป็นบางๆบ่ออกมา
มันเป็น
만, 만
เว้า
แบบนี้
오천 원.
ไทยได้
แต่มันมันมันบ่เป็นแบบหู
สีสแตนเลสบ่
색깔이 안 똑같아 고 이거 옐로우.
กำลังเบิ่ง
อันนี้ yellow
กำลัง เพิ่นกำลังเบิ่งอิหยังเกาะ
หาบ่เห็นน่ะยายก้อย
กระทะหมูย่าง
เบิ่งกระทะหมูย่างเนาะพี่น้องเนาะ
없어요
หาบ่เห็นไหม
있어?
เพิ่นสิซื้อมาอีกพุ่นน่ะมักหลาย
สีไอ้อิหยังก็ไฮเทอร์บ่
어, 지금 먹어 안 먹어? 빨리 말 해.
괜 찮아 요
มันมีบ่โกแม่น
먹어.
Medium
อืม
medium
นั่นลูกชายเพิ่นเนาะครับผม
미디엄. 아 니 아니 온센 온센
<laughs> อ๋อวุ้นเส้น괜찮아 요
온센. 어 온센
อืม
인생이 뭐 냐?
พู้นน่ะเว้าไทยได้พร้อมนะเฒ่าแก่
วุ้นเส้น
온 센.
เฒ่าแก่ เฒ่าแก่บ่าวแบงค์สาวแนทนะครับ
온센은 빨리 먹어도 되지.
นี่
นี่แสดง
빨리 먹고 괜찮아
นี่
어.
요
고기 좋 아?
อืม
เนี่ย
왜?
야, 사 장님 한테 보
เด้มันเป็นนี่ดิ
เอาบาแบ่ง
내봐.
아,
บ่าวแบงค์ซิมเบิ่งเนาะ
어디 봐 봐.
มาพี่น้องมา
아, 아.
봐봐.
야,
아.
야, 이거는 만 원이구만, 만 원.
야!
อืม
อิหยัง
แจ๋ว
แจ๋วอ๋อครับนี่น่ะเราเถาแล้วเราบ่เดาเนาะ
야, 이거 엄마 거 이 거 그리 들은 언 제 쓰냐?
อืมเออถ้ามีทยุแล้วก็หัวอยู่ผู้เดียวอยู่นั่น
아,뭐 냈다 내가.
เว้าไปเลย
แหละ
เอาไปเลยก็รู้เด้อันนี้
เออเอออยู่นี่
อืม อันนั้นเว้าเกาหลีนำก็ยังบ่รู้อยู่
เออ
야, 아까
เอาใครไหม
เราเว้าเกาหลีนำก็ยังบ่รู้อยู่เฒ่าแก่บ่าวดี
사장님 으, 고추장 잘라놨는데 쌈장 줘. 아니 근데 없다.
สำเนียงบ่ได้เนาะ
쌈이 없 다.
สำเนียงบ่ได้เจ้
그냥 먹어.
쌈장 진짜 그냥.
안 가져왔으니까 그냥 먹어 오늘.
มึงพี่น้อง
หมูมันสุกบ่ทัน
음, 너 무 커.
บรรยากาศนะครับ
เกาหลีมันกินไวคือว่าแหละ
โดนๆได้กินนะพี่น้อง
สาวก้อยนี่
แต่ว่าคนไทย
ว่าแม่น
สาวก้อย
เรากินไป
กิน
ครับผมพี่
เรื่อยๆเด้
สองคนมันไม่อร่อยนะคะทุกคนต้องกินหลายๆคนถึงจะอร่อย
น้องครับ
อืม
ดูสมุนิ่มกินเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหนาว
อืมมาชิเซโอมาซิโซ่
อืม อาซิซิโอ
음, อร่อย
어
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ไทยแหมซามูนิม
아,
ไทยมา
อร่อย
ไทยมา
แซ่บหลาย
타이마
อร่อย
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 어, หมูกะทะอร่อย
อร่อย
อร่อย
หมูกะทะทุกวัน
อืม
มา
กินอร่อย
โอ้ย
อร่อยทุกวันแล้วอ่ะ
ทุกวันอันเดียวอยู่
ทุกวัน 어
ทุกวัน ทุกวัน
힘들어?
ทุกวัน ตุ้งตุ้งเด้
เอามันนี้มานี่ตรง
어 괜찮아요.
ใช่อยู่
อันแคนชนะโยซามุนิ
응. 아이고 많아요.
จุกุมีแฮกัน
상관없어요 이제.
ยิ้มเตระโย
몰라요.
ตกกันแทนเน็ต
음.
ตุ่มกันเท ตุ่มเลย
เห็นลูกน้องซื้ออันนั้นอ่ะ
ดุงเลย
응.
เห็นลูกน้องซื้อคนละหกซื้อน้ำลูกน้องซื้อ
우리 입맛에 쌈장.
เตะ
เออจังสิมีเวลาหมุน
พาเรา
หมุนน้ำกันกับบ่ละ
น้ำมาบู
พาเราไปแลน
야, 왜 콩 안 넣냐?
어, 여기 있어요.
เออกุ้งไหม
กุ้งแล้วเนี่ย
콩.
음, 꼭 맛있어요.
มีแต่วุ้นเส้นเต็มหน่วย
กินในท่านได้วุ้นเส้นอืดเด้
อืมบ่าวแบ่ง
나는 온센 맛있어.
เรากินดีดีว่ะ
아, 참 이거 봐요.
อืม
이거 이 거
นี่พี่น้อง
다 익었어.
เต็มอยู่
ถาดเราอยู่พุ่นเนาะ
เป็นหยัง
다 익었어 이거.
บ้าแบ่ง
สุดยอดนะครับผม
อู้เนื้อไปไกลกะละมังหนึ่งแนมไปเห็นเนาะ
อู้นอยู่พุ่นกะละมังหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขาวๆใหญ่หนึ่ง
ว่าเปิดเบียร์แล้วไปแล้วบ้านเปิดเบียร์เนี่ยแล้ว
เอ้า
ร้านกลับบ้านไม่ได้จ้ะ
ใช้เนียมซาซา
어.
จ้าจ้า
차차 긴 차 차 차 긴 긴 뭐야?
ซาชะ กินช้าช้า ช้ากิน
에?
긴 차차.
อ่ะเปิดเบียร์แบกจู
어 ขอบคุณค่
몇
แบกจู
ะ
야, 깜빡.
어, 건배 코리아 건 배.
เดี๋ยว อ๋อ
ต้นแก้ว
ตอนนี้ก็ได้
뭐, 야, 야, 광고도 붙여보냐?
เหลือบ่หลายแล้วพี่น้อง
โฆษณาเขาความหมดแล้ว
광고 붙으면, 야, 돈, 돈 나와야지.
เริ่ม
อ่าแล้วรู้ดิ
돈, 돈 조금.
저 조금
ต้นเจ้ากุ้ง
어, 땅 조금. 야, 붙었는가 봐.
ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มกันแล้วครับพี่น้องครับ
이 광고 붙었 다. 광고 붙었어. 야.
เราจะขังโฆษณาจ้ะ
광고 붙었어, 이 제.
เออ
에이. 돈 많이, 이제 사람 콘 팔로워 많이 하면은 돈 많이.
อืมคนเบิ่งหลาย
อ๋อ อ๋อเรารู้อยู่สัน
เลยว่า
รู้เบิ่ง
ถ้ามีโฆษณาสิได้เงินแล้วว่าเนาะ
어?
เออเรารู้เรารู้คือกันเราก็เบิ่งคือกันเนาะเราก็เบิ่งคนไทยคือกันเด้
돈 기본이 지, 마. 오, 피자?
หามาอ้าว
나가자마자 희정이 열은다, 야. 야, 희정이.
เนี่ยใส่หางแล้ว
ใจดากร้อนเหรอจ๊ะ
ใส่แดกเขาแล้ว
เรียบร้อยแล้วจ้าเมียนมานี่เมียนเมียน
เออใส่อยู่
เมียนพี่น้องเมียนเมียน
เมียนเมียน
เมียนเออเนตตี้ซีสารครับเจ้าของเพจดังเนตตี้
오케 이.
เนตีซี
เนตตี้
아 야야야 야.
เนตตี้สีมหาโพธิ์
สีธัญญา
นี่แบงแบงนี่
เนยินสมุนิมพา
แจ๋ว พี่น้อง
네.
คือ
เอาเด้อ
น้องเน
ซามูนิมซามูนิม
네, 네, 유튜브 띵 동.
อืม อืม
นี่ซามูนิมซามูนิมอีปออยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บายบายตัวน้องนิ้มบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่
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 ไว้
เออ
ไว้
เจอ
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 กัน
กัน
ใหม่
คลิป
ไว้เจอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิป
คลิปหน้า
บ๊ายบาย
นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คำสมิดา
뭐라고 하는 거야? 뭐 라는 거야? 와, 뭐?
เออบอกว่ารู้เรื่องเลย
이게 있어. 너 먹 어?
พอเดียวหวานนะ
เออ
นี่เบื้องหลังครับพี่น้องครับ
โอ้ยอิ่ม
어? 어.
อิ่ม อิ่มหลาย
임, 통, 임. 어.
ท้องอิ่มแล้วว่า
통, 임.
โอ้ยอิ่มแห้งมาเด้อ
에?
และ
โอ้ยอิ่มแห้ง
오, 임, 행.
ใส่ ล็อก
โอ้ยอิ่มแห้ง
어, 임, 행.
เออ
뭐, 뭔데?
โอ้ยเพบุลอ
어, 어, 배불러. 어, 임, 행. 행양?
แก้ว เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
어, 임, 행.
เดี๋ยวคือว่าว่าคือล้าหลายรอบ
บาแบงแบ๊แบงลาพี่น้องกัน
เดี๋ยวนี่เนาะ เขา พี่ต้อง
ฮิต
ไปมันไหม
시동이 자, 저,무, 무 없어.
ฮิตงฮิตง 없어요?
응, 무 없어.
아, 오케이, 알 았어 요.
시 동이 무 없어요.